สวัสดีครับวันนี้เราไปอยู่กันใน PG นะครับอยู่กันในเกม PINATA WINS นะเกมใหม่ของค่าย PG แล้วเนาะ จัดไปครับผม คูณ 1,000 ครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ สนใจอยากเล่นตามลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะจ๊ะ เกมใหม่ถือโอกาสลองสักหน่อย ขอไหลแจ่มๆสักทีนะ แบบหวานๆเลยหวานเจี๊ยบเลยอ่ะมีไหมอุ้ย ไปสวย เสียดายไม่มีตัวคูณนะ นี่เป็นเกมใหม่ของทาง PG นะครับ ก็ใครสนใจอยากจะโดนนี่ตามมาได้เลยนะครับอยากจะตำอยากจะโดนเนาะ คุยกันมาได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้ว37 คูณ 7ครับ ดอกนี้ถือว่าแจ่ม ดอกนี้ถือว่าแจ่มจันเลย ไปต่อครับยังได้อยู่ ยังมี วันนี้ไหลดีว่ะทุกคนวันนี้เกมนี้ไหลดีว่ะอุ้ย2 scatter 2 scatter แล้วโอ้ย ไป ครับมาดิครับ อ่ะฮ่าสวย สวยงามอย่างนั้นไหลๆไปเพื่อนพ้องอย่างนั้น81 คูณ 5ได้เรื่องอย่างนี้ได้เรื่อง อุ๊ย ฟรีเกมโดยไม่ต้องซื้อเบ็ด30มานี่แหละที่รอคอย จัดมาเลยสหาย <laughs> อย่าวืดกันแล้วกัน มาแล้วก็อย่าวืดกันแล้วกัน สนองนิดหน่อย โอ้ โห โอ้โห ตัววายตัวคูณมากมายตัวจ่ายไม่โผล่เลย อุ้ยสวยดิ180ตรงนี้225 225 คูณ 8ไปแล้วยังไงต่อ มาอีกครับผมยังไง300 คูณ 11ครับหวานเจี๊ยบมันต้องอย่างนี้โอ้โหเลขสวยด้วย3333นี่แหละอย่างเงี้ยได้เลิก ให้มันได้อย่างนี้บ้างค่อยได้ยิ้มออกหน่อย <laughs> สวย คูณ13ไปอีกครับผม มาอีก580อย่างเงี้ยค่อยน่ารักน่าลุ้นหน่อย นะ สุดท้ายว่ายังไง4,053 บาท อย่างนี้ดิ โอเค จบได้เลยครับแบบนี้เนาะใครสนใจอยากตามมาลิงก์อยู่ใต้ description เลยเด้อ ใครสนใจโปรโมชั่นตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สามารถทักเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะจ๊ะส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ